สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็นะครับ จะมาเล่าอะไรหนึ่งให้ฟังนะครับ โอ้พี่น้อง ได้เปิดกระจกเรียนครับ คิดดูนะครับ คือเมื่อกี้ไงไปลงปูนนะครับ เอาปูนไปลงนะครับ คนงานก็ขึ้นมาทั้งนี้นะครับ สี่คนครับท่านผู้ชม คือจะพูดจะพูดเรื่องคนงานนี่แหละครับบ่ให้ขึ้นกับบ่ไปไอเครียดว่าบ่ได้นั่งหนาอันนั่งนี่ผมบ่ได้ว่าดอกครับท่านผู้ชมแต่ว่าขึ้นมาก็รักษาความสะอาดซอยกันเนี้ยนะครับ หน้ารถนี่มันก็เปรียบเสมือนแล้วกับแม่นห้องนอนผมห้องนอนหนึ่งแม่นว่าพวกเจ้าว่าเอาเบิ่งเบิ่งหุ่นผมจัดแจงให้นั่งนะครับ สูบยาปะเนี่ยกินเหล้าปะเนี่ยโอ้ยมีผู้เดียวนะครับผมนะครับ ที่เฮ็ดอ่ะผู้อื่นเจ้ากับบ่เป็นหยังดอกเพราะไอ้นี่ขึ้นรถนี่ว่าจะขึ้นรถย้ำไหนไอ้เนี่ยนะครับ คนงานบ้านไผ่นะครับ บอกบอกก่อนเลย มีผู้เดียวนั่นแหละผู้ใดก็น่าจะรู้อยู่ถ้าผู้ใดเคยมานะครับมีคนเดียวนะครับ ว่าแต่ไอ้นี่ขึ้นรถย้ำไหนหมู่เขาสิบ่อยากมาน้ำเราเลยวันเถอะผมได้ไปขอเขาเจ้านะครับ ไปไปขอร้องเขาเจ้าให้เขาเจ้าขึ้นมาอีกนะครับ เออ เดี๋ยวผมจะจ่ายเองดอกพิเศษอีหยังก็ได้ เดี๋ยวผมจะให้เองนะครับเขาเจ้าจังขึ้นมาน้ำนะครับ มาฮอดมาเอาเปรียบเขาเจ้าลงของก็ได้โอ้ยไอ้นี่ไปกินเหล้าวะเนี่ยเหล้ากินเหล้าขาวอะสูบยามาเนี่ยยาเสียนมาเนี่ยกับแก้มมาม่าครับบัดเนี่ยเอาสัวที่ฮอดหม่องลงพวกเจ้าคิดเบิ่งว่าหน้ารถข่อยสิหมุนซำใดเอาโอ้มันมันมันเกินไปไหมครับน้ำก็บ่อาบบัดเนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่อยากเว้าเลยคอแข็งทันเศร้าอยู่นะครับเออก็บ่ได้ว่าเจ้าของหอมดอกว่าแต่ว่ามันก็โอ้มันกุยแหมพี่น้องจักผมสิวางได้เนาะมันเหลืออดเสียเหลือเกินหม้อหุงข้าวข่อยนะครับ มันอยู่ทางล่างมันบ่มันมันอยู่ใต้เตียงเนาะหม้อหุงข้าวข่อยอ่าเตะลงล่างครับบ่มีหม้องวางเกือบเป็นตาหน่ายว่าพวกเจ้าว่าอ๋อโอ้ยเนาะหม้อหุงข้าวข่อยเอาลงล่างเตะลงล่างเลย บาดนี้ เพิ่นจังกันเอาแต่หม้อขึ้นมาเนาะฝาหม้อมันตกครับฝาหม้อมันตกลงล่างแล้วนะครับ เพิ่นก็เลยบอกเอาเอาหม้อข่อยขึ้นมาก่อนซั่นดอก เอาแต่หม้อขึ้นฝาหม้อเสียบัดเนี่ย มาฮอดหม้องลงปูนแล้วข่อยวนขึ้นไปเอาอีกแล้วครับพุ่นแล้วบ้านไผ่พุ่นแล้ว มาลงปูนอยู่กุดลังครับ อ่า ผมพาวนรถขึ้นไปเอาอีกไปเอาฝาหม้อผมแล้วบ่ได้ซั่นดอก ตาตามเมียมันรถซั่นดอกโอ้ยหงุดหงิดบักคักมื้อเช้าเนี่ย ขอระบายแน่เถอะท่านผู้ชม นะครับ คือคือคือนั่งหน้านี่ผมก็ไม่ได้ว่านะครับ นั่งหน้าเนี่ยเอาแต่ว่าบางบางที่นี่ลูกเมียผมมานำกะพี่ดิลูกเมียผมเนี่ยมานั่งอยู่ทั้งหลังบ่ผมพี่ดิ เป็นยังไงพวกเจ้าเอา ผมมีความเกรงใจเลยมีผู้เดียวล่ะครับ เออ ว่าอยากเอ่ยชื่อ นี่แหละกินเดียวกันเลยนะมื้อเช้าเนี่ย กินนี่เลย ขึ้นหน้ารถมา คนงานจัก อ่าแปดเก้าคนนะพอผมเขาเจ้าเห็นรถผมไปฮอดปึ๊บ เขาเจ้าแล่นขึ้นรถเบิดเลยดิ ไอ้นี่ขึ้นก่อนหมู่เลยบาดเนี่ยเขาลงรถเบิดเออเพลงไหนท่านน่ะ <laughs> แต่นายว่าพวกเจ้าอ่ะ โอ้ยท่านเนาะ เอาหมอของเขาข่อยลงหลังพวกเจ้าคันหมอฟ้าหมอข่อยเสียนี่ พวกเจ้ารับผิดชอบเลยเนี่ยท่านเนาะข่อยวางนี่แล้ว สองพัน เอ้ยพันเอ็ดข่อยซื้อมาพันเอ็ด หมอของเขาพวกเจ้าไปเลยนะหมอเนี่ย คันฟ้าหมอข่อยบ่เห็นนี่ คือค่าแรงพวกเจ้าบ่ได้แท้ข่อยสิบอกเอาแก้พวกเจ้าหักเอาแท้ซั่นดอก ข่อยสิบอกเจ้าของปูเนี่ยหักเงินให้ท่าข่อยอ่ะ แล้วบ่ปากวะ คือนั่งหน้านี่ผมก็บ่ได้ว่านี่ท่านผู้ชมบ่บ่บ่ได้ว่าดอก แต่ว่าก็อยากให้รักษาความสะอาดหนึ่งเจ้าของก็ อ่า ลงปูน ลงปูนมาใหม่ๆนี่เขาเจ้าบ่นั่งอยู่แล้วครับ บ่ว่าสิเป็นหม้องใดล่ะ อ่า จะว่างั้นเพิ่นก็บ่นั่งดอกว่าเพิ่นเพิ่นก็รู้จักอยู่แต่ว่าไอ้อันนี้นี่เราลงปูนมาจากมือจากมือแล้วซั่นนี่เราบ่อาบน้ำนะ เป็นเขิบเลยนะท่านผู้ชมเออ ว่าเนี่ยมันกุยแหมจังซี่ผมวางได้เนาะคือ พวกเจ้าเคยเคยบ่อาบน้ำแล้วมันกุยบ่เหม็นกุยบ่ อืม ผมบ่ได้ว่าผมหอมนะครับคนงานหม้องอื่นดีเบิดอ่าผมเว้าซื่อซะ สารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ เออ สมเด็จ คนงานสมเด็จนี่ลงปูนแล้วอาบน้ำพร้อม <laughs> เป็นไง นี่แหละครับก็สิเว้าให้ฟังอ่ะก็สิมาระบายขอขอระบายนะเถอะ เกินไปนะโอ้ บ่เว้าหยังหลายหรอกครับท่านผู้ชมเว้าอันนี้แหละคลิปอันนี้แหละ คลิปเนี้ยเว้าเรื่องเดียวนี่แหละครับ จังสารคามนี่เขาเจ้าก็ล้างตนล้างตัวที่มันว่าเพิ่นลงปูนแล้วมานั่งก็ได้ ก็สะอาดสะอ้านไปเอาง่ายๆโลด อืม อ้างเที่ยได้เอื้อน ได้เอื้อนมานั่งหน้า อ่า คนงานสารคามคนงานร้อยเอ็ดด้วยกันครับ กสิณด้วยกัน เออ แต่แต่สมเด็จบ่แม่นดอกบรบือมื้อนี่ คนงานบรบือได้เอื้อนมานั่งหน้านะครับ อืมเขาเจ้ามีความเกรงใจนะครับ แต่ไอ้กับไอ้นี่นี่ โอ้ เดี๋ยวเบิ่งได้ยูด่าขึ้นรถเมา ขึ้นรถแล้วขอเงินครับแก้ก่อนบ่ได้แก้เฮ็ดเวียกบ่ได้ เออ ขอเงินไปปิกซะก่อน เช้าหนึ่งล่ะ เดี๋ยวนี้เจ้าว่าไปกับ เจ้าว่าไปก็ได้เด้อผมวางนี่แหล้วเออ พูดผู้เพิ่นอยากไปบักหลายซั่นดอก นี่ครับตอนนี้ก็ มาฮอดบรบือนะครับผมก็จะไปใส่งานอยู่กาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวนี้เจ้าเจ้าว่าไปก็ได้ซะดอก เงี้ยวางจังที่อ้วนเอาเงินมาเงินมาอยู่หั่นน่ะโอ้ ข่อยละเซ็ง เซ็งแฮง มาลงของบ้านไผยามใดข่อยปวดหัวยามนั้นข่อยเว้าซื่อ คือสิให้อารมณ์ดีๆนี่บ่ได้เลย ต้องให้อารมณ์เสียตลอด นี่ครับ ผู้สาวมาแต่ทางไหนนะ ไปก่อนเลยครับไปก่อนเลยโอ้ <laughs> นั่นแหละครับ คือสิให้อารมณ์ดีบ่ได้เลยวันเถอะ อ่าลังเทียนอนเลยนี่ท่านผู้ชมอ่า นอนเลย แนวอยู่แนวกินอยู่หน้ารถนี่จงไว้บ่ได้เอาเป่าซื่อซะ ถ้าเจ้าเอาออกมาโอ้สะเอาเงา นี่นะค่อยเครียดแฮงกันมากิน กับแก้มเทิงรถนี่แหละอีกอย่างหนึ่งก็ได้ น่าไหนบ่มาแล้วคนงานบ่ระเบื่อ โอ้ย <laughs> คนงานบรบือครับลูกของที่ผมโทรหาเขาเจ้าแล้วเดี๋ยวฮารุ่นนี่ผมจำไปเลยร้านเนี่ย ร้านเนี่ยผมจะเอาคนงานบรบือไปครับบัดนี้ นะครับผมก็ จากเม็ดออกมาระบายจังน้อยนะครับท่านผู้ชมกับผมมีอย่างไร สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมรับฟังนะครับ ความในใจมันอึดอั้นอัดอั้นตันตันตันใจครับ <laughs> จักผมสิวางเลย สีฟอนติกครับผม เอ๊ะเป็นน้องหมดบ่ว่าแม่นวะ อ่าเป็นสาวหมดเลย นี่นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับถ้าผมอ่า อันนี้บ่บ่ได้กล่าวโทษถึงผู้ใดนะครับบ่ได้พาดพิงถึงผู้ใดครับเว้าใส่ผู้เดียวก็คักนี่แหละ เออมีไอเดียวนี่แหละ คนรถเขาเจ้ารู้ดีครับ เสียเสียผมเสียว่าอ่าคนรถทุกคนแหละ ผมว่าต้องเยี่ยมลาไอ้นี่แท้ๆนะครับ ถ้าผู้ใดรู้คอมเมนต์มา <laughs> เออต้องมีคนรู้แท้ๆนะครับมีผู้เดียว ผลงานบ้านไฟอ่ะ ที่เหลือดีเบิร์ดครับที่เหลือดีเบิร์ดนะครับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ